สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับพบกับผมเลเก้พเนจรกับช่องพระใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมมีพระอยู่ หลัก จำนวนไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ เป็นพระเก่านะครับผมพระมาบ้านๆมาอยู่หลากหลายรายการนะครับ พระเก่านะครับผมเล่นด้วยความชอบเล่นด้วยความศรัทธานะครับผมภาษาเซียนบอกเล่นแค่ชอบนะครับ ก็มี นะครับผมวันนี้ผมมี รายการพิเศษนะครับผมที่ปิดไปแล้วนะครับผม จากคลิปสั้นที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีหลวงพ่อเงิน ครับผม อ่าองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมอ่าเป็นโลหะแก่เงินนะครับผมแล้วส่องแล้ว อ่าเป็นอ่าเนื้อเงินเลยนะครับผมแล้วก็ พิมพ์ทรงใบหน้าความสวย ครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม บี มีมือรองนั่งนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมมีมือรองนั่งเดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อนะครับผมว่าเนื้อเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับนี่ผ้าแก่เงินนะครับผม อ่ามีความสวย เห็นไหมครับนี่ มีคราบน้ำทองนะครับผมดูตรงหน้าอกนะ อ่าแก่เงินนะครับ นี่ อีกหนึ่งองค์ที่สวย ของคืนนี้นะครับผมของ อ่าเป็นพระ นี่พิมพ์นิยม บี นะครับผมถัดมา องค์นี้นะครับผมก็ได้ ปล่อยให้ผู้ใหญ่ใหญ่ใจดีไปแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่เขาเรียกปกใบมะขามนะครับผมรู้ว่าปกจ้อยหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เองนะครับผมเล็กนิดเดียวนะครับผมเป็นเนื้อสำริดนะ ถ้าเป็นทองแดงผมจะไม่เล่นนะครับผม อ่าพระหลวงปู่สุขอ่า พิมพ์ปกเนี่ยอ่าถ้าเป็นทกทองแดงปั๊มทั่วไปผมจะไม่เล่นเนี่ยคือสำริดนะครับผมแล้วก็นี่ อ่าข้างตัดนะตัดทีเดียวขาดนะครับผมโลหะสำริดเขาแข็ง อ่าปั๊มจะมีรอยแตกนะครับผมนี่ อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งองค์นะที่สวยนะอันนี้ก็แบ่งปันให้ลุงไปแล้วนะครับผม อ่า สวยๆแบบนี้นะ นานๆจะได้มาทีครับผมท่านผู้ชมครับ ไปเดินตามแผงไม่เจออันนี้พระบ้านนะพระชาวบ้านนะครับผมถัดมามาดู หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ ยังอยู่นะครับผมยังไม่มีใครจององค์นี้เป็นสำริดเงินนะครับผมซึ่งแตกต่างจากองค์นี้ อ่าองค์นี้แก่ๆเงินโลหะแก่เงิน นี่ เหมือนเงินนะครับผมอ่า องค์นี้นะครับผมองค์นี้คือสำริดเงิน องค์เนื้อสำริด บางท่านบอกว่า พระเนื้อสำริดเนี่ยสร้างน้อยพบเจอน้อยนะครับผมก็เป็นเรื่องจริงครับ อ่า เป็นพระพิมพ์ขี้ตานะครับผมสีชายเล็กนะครับผม สีชายเล็กแล้วก็ นานๆทีนะครับผมจะได้มานะครับผม พระองค์นี้สวย ส่องกล้องดูเนื้อดูที่เนื้อหา ดูใบหน้านะครับผม มี เปลี่ยนไปด้วย เมตตาและความมีเม็ดดำๆตรงนี้คือ แร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่นี่ คือแร่นะครับผม ท่านผู้ชมครับ เมื่อส่องลงไปในผิวนี่ย่นเหี่ยว ตรงนี้ก็เป็นแร่นะครับผม นี่นี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าจะมีอ่าบาง ส่องไปบางที่จะเห็นเหมือนทองเหลือง บางที่ก็จะเป็นอ่าสำริดนะเหมือนเงินนะครับผมคือเป็นโลหะผสมนะครับผม แล้วก็เป็นพิมพ์สีชายคม อ่าเห็นไหมครับชายจีวรคมนะครับผมมีปลายเท้า อ่าเป็นพระแต่งในพิมพ์พระองค์นี้ อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มีการตกแต่งที่พิมพ์พระนะครับผมมีการขีดเขียนขึ้นมา ร่องลึกๆนะครับผม มีเม็ดหนาแร่เหล็กน้ำพีนะครับขึ้นอยู่ ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ ความสวยงามนะครับผม ส่องแล้วนะครับผมมี เสน่ห์นะครับผมส่องแล้วไม่เบื่อพระองค์นี้ นี่พระหล่อทีละองค์ เจ้าของเดิม น่าจะสั่งทำเป็นพิเศษนะเราก็เกิดไม่ทันหรอกนะแต่ว่าน่าจะหล่อเฉพาะเขาเขาขอ ทำให้เขาพิเศษสวยๆหน่อยนะจึงมีการตกแต่งที่แม่พิมพ์ นะครับผม นะครับ นะครับ อีกหนึ่งองค์ที่สวยนะ วันนี้นะองค์นี้สวยนะครับผม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดู สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ อย่างนี้เขาเรียกขาวข้นเนื้อนมไข่นะครับผมเรียกแบบดั้งเดิมเลยนะ หน้าหลังสวย เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานมีฐานพระทิพย์นะครับผม เห็นไหมดูด้านหลัง งาม ขาวข้นเนื้อนมไข่เป็นแบบไหนนะเดี๋ยวจะส่องดูให้ดูที่เนื้อพระนะครับผม ก็ นี่ดูใบหน้านะครับผมแล้วก็ดู พระองค์นี้นะครับละไม้คล้ายคลึงกับพระที่อยู่ในหนังสือมากนะครับผม เห็นไหมครับ ต่อไปมีเนื้อนะครับผม นี่มีเศษเนื้อนะครับผมนี่ นี่คือเศษเนื้อของวัดระฆัง อ่าเศษเนื้อมวลสารเก่าที่เอามาตำรวมนะครับผม อาจจะเห็นขึ้นเป็นก้อนๆเลยนะครับผม อ่า กับความสวย นี่เห็นไหมเนื้อนี่โอ้โห อ่าขาวข้นเนื้อนมไข่นะนึกถึงนมตามะลินะสมัยก่อนนะ นั่นแหละครับผมนี่นมตามหมีตามมะลิสมัยก่อน เห็นไหมครับมีเนื้อเกินนะครับผมแล้วก็มีเส้น ฐานพระทิพย์นะที่คมนะ สรีระพุทธศิลป์ของเขาเนี่ยขององค์พระเห็นไหมครับ อ่า อ่าอีกหนึ่งนะครับผม สวยนะครับพระองค์นี้สวยนะครับผม เห็นไหมเนื้อหา อ่ามีความชัดเจนนะครับผม นี่ ข้างนะมีรอยตัดนะก็มี มวลสารนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับมวลสารเก่าๆ ในพระองค์นี้ส่องแล้วนะมีเสน่ห์ ส่องแล้วนุ่มตานุ่มใจดี นะครับผมเห็นไหมครับ มี นานๆนะครับผมจะเจอนะครับผมเนื้อขาวๆข้นๆนะภาษาเดิม เลยของเซียนรุ่นครูบาอาจารย์เรียกขาวข้นเนื้อนมไข่ นี่คือสมเด็จนะ วัดระฆังนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมพิมพ์พระประธานนะครับผม อ่า นี่ ท่านผู้ชมครับ มาดูพุทธศิลป์ดูวงแขนนะครับผมสรีระสัดส่วนที่เท่ากัน นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับผมพิมพ์ประธานใหญ่ เกศทะลุซุ้มดูเส้นซุ้มผาไว้เส้นบังคับแม่พิมพ์ นะฮะ ถูกต้องตามพิมพ์นะครับผมตามตำราท่านผู้ชมครับ ผมยังมีสมเด็จอีกสองรายการแต่รายการนี้ นี่คือ เห็นไหมครับ พระพิมพ์ด้วยมือ อ่าจะมีเอียง อ่าจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม อ่าอันนี้คือสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ อ่าพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมพิมพ์เกศบัวตูมแต่องค์นี้นี่ เนื้อสวย เนื้อสวยจริงๆครับผม เนื้อออกแก่ปูนนะครับผม แก่ปูนเปลือกหอยนะครับผมนี่ อีกหนึ่งรายการนะข้างตัดสวยหลังหนอนด้นแล้วก็มีปีก รอยปีกด้านข้าง อ่าเขาเรียกหลังหนอนด้นนะ เนี่ยสัดส่วนขององค์พระใบหน้า นะใบหูคมสวยนะครับผม เดี๋ยวส่องกล้องดูมีมวลสาร นะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เราเริ่มต้นส่องจากใบหน้านะครับผม อ่า ใบหูคมสวยเลยนะครับ ถูกพิมพ์ตามหนังสือนะครับผม ดูเนื้ออ่ามีเนื้อให้เห็นนะครับผม อ่า ดูดูหน้าอกอันนี้คือ อ่าคราบนะหิ้งเดิมเดิมนะครับผมผมไม่ได้ล้างดูดูดู นี่ เนื้อนี่แข็งอย่างกับกังใสเลยอย่างกับหินอย่างกับกระเบื้องนะครับผม อ่า นี่แกะปูนเปลือกหอยนะครับผมมีเม็ดดำเม็ดแดง ผิวพระยังไม่ได้เปิดมากนะครับผมก็เลย ค่อนข้างจะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็ ความสวยนะครับผมปลายเท้านะครับผม ขวาทับซ้ายนะ ยังเห็นปลายเท้าย้อยลงมาตรงนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมหนามมีความมีการสึกแล้วเห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมครับ สรีระความอ่อนช้อยสวยงามนะครับผม ในด้านข้างนะ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมโอ้โหตรงนี้นี่โดนจับบ่อยๆเริ่มมันแล้วผิว กลับมานุ่มชุ่มชื้นนะมีชีวิตชีวานะครับผม ผิวพระต้องชุ่มนะ ต้องมีความชุ่มชื้นนะ นอกจากความเก่าแล้วนะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมมีมวลสารนะ นี่ด้านหลัง ยิ่งสองด้านหลังยิ่งมันนะ ตรงนี้ มันจริงๆนะครับผมมีเม็ดแดงให้เห็นอยู่นะครับผม อ่า ส่องให้ดูทั่วๆหลังอย่างนี้เขาเรียกหลังหนอนด้นนะครับผม อ่า ส่อง จัดอยู่ในความสวยระดับท็อปๆอีกหนึ่งองค์นะครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่ เขาเรียกพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์นี้จะละไม้คล้ายคลึงกับพิมพ์ปกโพ นะครับถ้าปกโพเขาจะมีใบโพขึ้นมาหน่อยนะครับผม อ่าแต่ว่า คนละพิมพ์กันนะครับผมแต่ปกโพก็มีฐานลักษณะคล้ายๆกัน นะครับผม เห็นไหมครับ สวยนะครับผมอยู่ในความสวยเลยแหละครับผมพระองค์นี้ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเช่นเดิมนะครับผมตอนนี้ผมจะทำคลิปสั้นนะให้ดูก่อนพระแต่ละองค์นะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ทำทุกองค์แต่ถ้าใครดูชอบก็ทักเข้ามานะครับผมส่วนใหญ่ ผมจะไม่ใส่เบอร์โทรไว้แล้วก็ ไอ ไอ ดี ไลน์ไว้สำหรับคลิปสั้นนะครับผม ผมไว้ให้สำหรับแฟนคลับนะครับผมที่ติดตามผมมีไลน์มีเบอร์โทรผมอยู่แล้วนะก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน นะครับผม นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะผิวหิ้งองค์นี้พระบ้าน ผิวหิ้งผงขี้ธูปเต็มเลยนะผมยังไม่ปัดไม่ล้างออกนะครับผม อ่า แต่ส่องแล้วนะมีเม็ดแรกเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดฟ้านี่อยู่ครบเลยนะครับผมแล้วก็เป็น พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม อีกหนึ่งองค์เล็กๆบางๆบางเกียบเลยนะนี่บาง อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวส่องกล้องดู ความสวยกันนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับเกตอ่าเกตไม่ทะลุซุ้มนะ อ่าท่านผู้ชมครับ ส่องเข้าไปนะ อ่าเริ่มเห็นแล้วนะครับเห็นความสวยของผิวพระแล้ว นี่เห็นเม็ดเม็ดซุ้มกอนะครับผม อ่ามีซุ้มกอก็จะอายขึ้นมาเห็นแล้วนะครับผม นี่เห็นไหมเนื้อของวัดระฆัง ส่วนคราบแดงๆนั้นเป็นคราบพวกนี้คือ ผง ขี้ธูปหรือว่า ไม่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 ใช่เนื้อพระนะครับผมอย่างนี้ผมไม่ล้างออกเฉยๆเอาไปส่งน้ำอุ่นแล้วก็ ใช้ปุกกันนุ่มๆปัดได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับนี่นี่เม็ดซุ้มกอตรงหัวเข่านะ อ่า พิมพ์พระนี่ถูกอยู่แล้วนะครับไม่ถูกพิมพ์ผมไม่เล่นนะครับผม นี่เนื้อนี่เนื้อสองก้อนนี่เป็นไง โอ้โห นี่สองก้อนนี้ ท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหม นี่เม็ดซุ้มกอแล้วนะครับผมเห็นแล้ว อ่าพระองค์นี้นะครับมีรอยฝนด้านข้างอยู่สักนิดหนึ่งนะครับผม อ่าเนื่องจากว่าน่าจะฝนใส่กรอบหรือฝนทำยา ในยุคก่อนๆนะครับผมก็อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ อ่าเราส่องดูด้านข้างนะ อืม นี่เห็นเนื้อนะครับ ฝนทำยาหรือฝนใส่กรอบ นี่มานี่เม็ดฟ้าเห็นแล้วเม็ดฟ้าแล้วนะครับผม อ่าเม็ดเขียวนี่เม็ดฟ้าใหญ่ อ่า เม็ดสีฟ้าเห็นเม็ดซุ้มกอเห็น อ่าเม็ดข้าวสุกนะ มาดูด้านหลัง อ่า เนื้อเกิดหลังหนอนด้นเช่นกันครับผมตรงนี้นี่มีเม็ดดำ นี่เม็ดนี้ ติดอยู่ในผักนี่ อ่าเม็ดฟ้ามาอีกเม็ดหนึ่งเม็ดแดง อันนี้เม็ดแดงนะครับผม เนื้อนี่ใสเลยตรงข้างหลัง ใส นะครับผม เห็นไหมครับมีเม็ดสีดำนะครับผมแล้วก็เม็ดสีแดง อ่า มีเหลืองอยู่ <laughs> มีเหลืองด้วยนะครับผมเม็ดเอ่อ เม็ดสร้อยธราวดีนะครับผมที่เอามาบดใส่นะครับ อืม เนื้อพระนี่คลาสสิกองค์ที่สองแล้วไม่เบื่อนะครับหากไปลงน้ำอุ่นสักหน่อยนึงจะส่องมันกว่านี้ เพียงแต่ว่าพระองค์นี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูใน เป็นผิวพระที่เดิมๆนะผิวหิ้งเดิมๆเลยไม่ทำความสะอาดนะครับผมนี่ เหมือนจะสมัยก่อนน่าจะเป็นใส่กรอบแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นรอยข้าวหลามตัดนิดๆเห็นไหม อ่า น่าจะใส่กรอบมาเปิดหลัง ไว้นะครับผม แต่ เห็นไหม สวยเล็กบางอันนี้น่าจะเป็นยุคต้นๆด้วยนะครับผมแล้วก็ถือว่า เม็ดเมนเด่นจริงๆเลยนะครับผม สองแล้วเด่นจริงๆนะครับผม ก็อีกหนึ่งองค์นะวันนี้ที่มีความสวย นะครับผมท่านผู้ชมครับถัดมานะครับผมมาดูที่ สมเด็จ นางพญานะครับผม สมเด็จพระนางพญานะครับผม องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อกนูนใหญ่ เหลืองเปลือกไข่ผมเพิ่งเข้าใจความหมาย คำว่าเหลืองเปลือกไข่ที่ครูบาอาจารย์พาเรียกมาก็วันนี้แหละครับที่ได้ส่องพระองค์นี้นะครับผม ทำไมเดี๋ยวดูกันนะครับผมจะส่องกล้องให้ดูด้านหลังเป็นเนื้อแดงสวยมากนี่เหลืองเปลือกไข่นะนวลเปลือกไข่ทานโทษนะ เหลืองเปลือกไข่หรือนวลเปลือกไข่นะ นี่เห็นไหมครับ พอนวลเปลือกไข่สีเปลือกไข่เขาหลุดออกมาข้างในเป็นเนื้อแดง แต่ผมเพิ่งมาเข้าใจว่าอ๋อ คนรุ่นก่อนที่พาเราเรียกมาเขาหมายถึงนี่เห็นไหมนี่เหมือนเปลือกไข่ที่หุ้ม ไว้นะนี่นวลนวลเปลือกไข่ นะครับผม ทีนี้ก็พอเปิดออกมานิดหน่อยผิวเปิดนะครับผมก็เห็นเนื้อแดงอยู่ข้างใน อ๋อ ที่มาของคนโบราณโบราณครูบาอาจารย์ที่พาเรียกชื่อเนี่ย คงไต่ตองและคงจะพิจารณาวิเคราะห์มาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับพอผิวพระเปิดข้างในเป็นสีแดงนะ นี่นวลเปลือกไข่ นี่เห็นไหมครับ ข้างตัดหินเม็ดแร่เนี่ยอยู่ตามองค์พระเนี่ยสวย สวยครับพระองค์นี้สวยแล้วก็เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นี่ อกนูนใหญ่นะคาบ ลักเดิมนะครับผมลักเดิมๆเนี่ย คาบกุเดิมๆคาบลักเดิมๆ องค์นี้ก็เป็นพระบ้านนะ ซึ่งไปเดินส่องทุกวันเนี่ยไม่เจอเนื้อพระลักษณะนี้นะครับผมไม่เจอ นะครับผมไปเจอก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง นะครับผมแดงก็แดงเลย นะครับผม หากไม่ใช่เป็นพระชาวบ้านคงไม่ได้นะ หากตกอยู่ในมือเซียนผมน่าจะได้ซื้อพระองค์นี้แพง นะครับผม อกนูนใหญ่ผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะ นานๆจะได้มาทำดูปลายนิ้วมือนี่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดู มีหัวแม่มือโผล่ขึ้นมาด้วย นี่ นี่เห็นไหมครับ ปลายนิ้วมือขึ้นมาก็จะมี นี่แหละครับ ถูกพิมพ์องค์นี้ ถูกพิมพ์ตามหนังสือตามตำรา รุ่นเก่าอย่างแน่นอนนะครับผม ภาพลักษณ์เดิมๆนะครับผม ท่านผู้ชมครับ อกนูนใหญ่ องค์พระสวยจริงๆครับสวยจริงๆข้างตัด เห็นไหมครับ อืม อีกหนึ่งองค์นะ อกนูนใหญ่องค์นี้นะครับผม สำหรับ วันนี้ก็ถือว่าสวยนะ ถัดมาพิมพ์นี้นะครับผมก็เป็นนางพญานะครับผมเป็น พิมพ์เทวดาพิมพ์นี้ก็ จัดว่าเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่งนะของนางพญาพิมพ์เล็กๆนะ แล้วก็ผมก็ได้มาก็จะว่าบ่อยก็ไม่ถูกนะครับผมก็ได้มาอยู่เป็นประจำนะครับผมแต่จะ พบเจอได้น้อยนะ องค์นี้นะครับผมเป็น เนื้อเขาเรียกว่า ดินมันปูนะครับผมดินเขาจะออกมันๆนะครับผม เดี๋ยวจะส่องกล้องให้ดูว่าดินมันปูเป็นยังไงนะครับผม ดินขวยปูดินมันปูนี่เห็นไหมครับผมมัน นะครับผมเนี่ย เพราะว่าเขามีส่วนผสมของว่านร้อยแปดนะครับผมดินเขาจะมีความมันเป็นพิเศษ นะครับผม เห็นไหม มีคราบลักเดิมนะครับผมลักเดิมเหมือนองค์ที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่พิมพ์เทวดา นี่ เทวดากับสังคติต่างกันนะครับผมเทวดานี่ก็ตรงข้อศอกนี้นะครับผมก็จะมนหน่อยนึงนะครับ อ่าไม่มีบุ๋มตรงนี้นะครับผมแล้วก็ผ้าสังฆาต่างกันนึงถ้าคนไม่สังเกต ก็จะคิดว่าอ่า ไม่อ่า ถ้าคนไม่สังเกตก็คิดว่าเหมือนกันนะครับต้องต้องสังเกต คนรุ่นใหม่เขาแยกพิมพ์ไม่ออกดูส่วนตรงองค์เอว เห็นไหม เขาจะมีเอวนะพระนางพญาเห็นไหม อ่า พิมพ์เทวดา ถึงได้รับความนิยมนะครับผม เห็นไหมเม็ดแร่ ดินมันปูที่ความสวย อืม เห็นไหมครับ สวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับผมแล้วก็ น่าเก็บครับองค์นี้น่าเก็บ ให้ลูกให้หลานให้แฟนได้นะครับผม คือพระองค์เล็กๆเนี่ยเริ่มจะหายากนะสมัยนี้ คนนิยมพระองค์เล็กนะไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นครูบาอาจารย์ท่านจะนิยมพระองค์ใหญ่ๆกันนะ สมัยนี้นะนิยมพระองค์เล็กๆกันนะครับผม ท่านผู้ชมครับ มาดูอีกหนึ่งองค์นะครับผมท่านผู้ชม องค์นี้คือ ซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับผมเป็นกุวัดพิกุล แต่องค์นี้แร่มะขามงามจับใจนะครับผมถูกพิมพ์ถูกลักษณะ แต่จับใจจริงๆที่แร่มะขามนะครับผม จะส่องให้ดูนะครับผม แร่มะขามงามจับใจ เห็นไหมครับพอลงกล้องเข้ามาแล้วนะเห็นเลยนะครับผมดิน ความสวย แร่มะขามขึ้น นะครับผมขึ้นทั่วทั้งองค์ครับ นี่แหละครับผมที่มาของคำว่าแร่มะขามงามจับใจ และพระเดิมนะพระกุเดิมๆเลยนะพระองค์นี้ นะครับผม เห็นไหม นะครับ นี่ ดูด้านหลังนะครับผม เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ สวยครับพระองค์นี้ถูกใจแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ได้พระซุ้มกอไปนะครับผมที่ยังไม่มีพิมพ์กลาง นะครับผมแนะนำเลยองค์นี้นะครับผม มีความสวยแน่นอนแร่มะขามและความสวยโดดเด่นนะครับผม เลี่ยมทองได้องค์นี้ไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ขออนุญาตจบคลิปนะครับเนื่องจากว่าต้องเดินทางไป ดูพระที่วัดลาดพรุ่งนี้เช้าแต่เช้าเลยนะครับผมนี่ก็ดึกแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ